พ่อกับลูกชายเนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นของสถาบันครอบครัวครับ ลูกชายหลายคนพยายามเดินตามรอยเท้าพ่อ มีมากมายครับที่พ่อลูกทำอาชีพคล้ายๆกัน โดยเฉพาะนักฟุตบอลครับที่การเป็นนักเตะอาชีพของพ่อเนี่ยมันหล่อหลอมลูกชายออกมาโดยแบบไม่รู้ตัวตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สืบทอดในครอบครัว พ่อลูกในโลกของฟุตบอล การที่ลูกชายครับเดินตามรอยพ่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ หลายๆ ครอบครัวที่เราเห็นกันในชีวิตประจำวันก็มีหลายบ้านที่เป็นแบบนั้น เช่นกันครับ มีนักฟุตบอลหลายคนที่เดินตามรอยพ่อ พ่อของบางคนอาจจะเป็นนักเตะดัง แต่ลูกชายไม่ดังเหมือนพ่อ หรือพ่ออาจจะไม่ดังมาก แต่ลูกชายเป็นระดับสตาร์ก็มี เราคัดคนที่น่าสนใจมาให้แล้วครับ ลุยกันครับ ออกสตาร์ทครับที่น่าจะเป็นชื่อแรก ๆ ที่คนนึกถึงครับ นั่นคือเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ครับก็น่าจะรู้กันดีว่าเขาเป็นลูกชายของอาฟอิงเก้ฮาแลนด์ที่เป็นอดีตนักเตะทีมชาตินอร์เวย์เคยเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ลีดและแมนซิตี้มาก่อน จริงๆฮาแลนด์ก็เกิดในอังกฤษครับที่ลีดสมัยพ่อเขาเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับและจากการเคี่ยวกรำของพ่อเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆพร้อมกับพรสวรรค์ทำให้ฮาแลนด์กลายเป็นนักเตะกองหน้าที่มีความสามารถราวกับปีศาจฮาแลนด์คนพ่อครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับกับแบ็คขวาครับเส้นทางค้าแข้งของเขาไม่ได้พุ่งรุ่งเรืองมากนักเล่นกับทีมที่ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่อาจจะมีแค่ลีดที่เป็นท็อปทีมในเวลานั้นไม่เคยเป็นแชมป์อะไรติดทีมชาติแค่ สามสิบสี่ เกม ซึ่งถ้าเทียบกับลูกชายครับที่เป็นกองหน้าเบอร์ต้นๆของโลกในเวลานี้ก็ถือว่าห่างกันเยอะ แต่ก็ต้องให้เครดิตเขาที่ปั้นลูกชายให้มาได้ถึงขนาดนี้ ตอนนี้ฮาแลนด์คนลูกกำลังจะคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกสองสมัย ขณะที่แชมป์ก็อยู่ในช่วงกอบโกยกับแมนซิตี้นี่แหละครับอนาคตมีลุ้นได้ถึงบัลลงดอร์เลย อีกคู่พ่อลูกครับที่เล่นในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับและที่เด็ดกว่าก็คือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เหมือนกันด้วยนั่นคือปีเตอร์และแคสเปอร์ชไมเคิลทั้งสองคนครับเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกันปีเตอร์เป็นตำนานของแมนยูไนเต็ดในยุคที่กำลังรุ่งเรืองในช่วงปี เก้าสิบ คว้าแชมป์มามากมายกับปีศาจแดงโดยเฉพาะทริปเปิลแชมป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมในยุคของพรีเมียร์ลีกขณะที่แคสเปอร์เคยไปชูถ้วยพรีเมียร์ลีกกับพ่อที่แมนยูไนเต็ดสมัยเป็นเด็กชีวิตค้าแข้งด้อยกว่าพ่อเล็กน้อยตรงที่แม้ว่าเขาจะได้ขึ้นชุดใหญ่กับแมนซิตี้ในยุคที่กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ความยิ่งใหญ่แต่ก็ยึดตัวจริงไม่ได้ครับเล่นแต่กับทีมที่ไม่ใหญ่นักแต่เขามาเจอจุดลงตัวกับเลสเตอร์ซิตี้เล่นกันมาตั้งแต่อยู่แชมเปี้ยนชิพจนขึ้นมาพรีเมียร์ลีกอยู่กับจิ้งจอก สิบเอ็ด ซีซั่นลงเฝ้าเสามากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นัดในทุกรายการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมได้ในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีเลยครับยังไม่ประกาศแขวนสตั๊ดทีมล่าสุดที่เล่นให้ก็คืออันเดอร์เลชในเบลเยียมอีกคู่พ่อลูกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เหมือนกันครับนั่นคือเอียนไลท์และชอนไลท์ฟิลิปความจริงเนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่พ่อลูกแท้ๆกันนะครับชอนเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมเกิดจากแฟนเก่าของเอียนไลท์แต่ทั้งคู่เนี่ยก็รักกันเหมือนคนในครอบครัวฝั่งพ่อเอียนไลท์คือตำนานของอาร์เซนอลเขาเล่นกับไอ้ปืนใหญ่เจ็ดซีซั่นยิงได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าประตูในทุกรายการเขาเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพสองสมัยลีกคัพหนึ่งสมัยและคัพวินเนอร์คัพหนึ่งสมัยขณะที่ชอนครับเขาเติบโตขึ้นมากับอะคาเดมี่ของแมนซิตี้ขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของเดอะใบสีฟ้าในช่วงปี สองพัน ต้นๆก่อนจะตามหาความสำเร็จแล้วย้ายไปเชลซีในฤดูกาล สองพัน พันห้า สองพันหก และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่นั่น แต่ก็เล่นอยู่ไม่นานครับ คู่แข่งเยอะ เป็นตัวหลักถาวรไม่ได้ จึงย้ายกลับมาแมนซิตี้ในปี สองพันแปด แล้วก็เป็นช่วงปลายชีพค้าแข้งแล้ว เขาย้ายไป คิว พี อาร์ ในเวลาต่อมา จากนั้นก็ไปเล่นในอเมริกา แล้วก็แขวนสตั๊ดไปในปี สองพันสิบเจ็ด เอียนไลท์มีลูกชายแท้ๆอยู่ด้วยครับ และเป็นพี่น้องแม่เดียวกันกับชอน นั่นคือแบดลี่ไลท์ฟิลิป เขาก็ขึ้นมากับแมนซิตี้เหมือนกันครับ แต่ไม่ค่อยได้โอกาสมากนัก จึงย้ายไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพ และก็ย้ายไปอีกหลายทีมในลีกรองของอังกฤษ ก่อนจะย้ายไปอเมริกาในปี สองพันสิบสาม พร้อมๆกับชอน ก่อนจะเลิกเล่นไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คู่พ่อลูกในพรีเมียร์ลีกยังมีแฟรงค์แลมพาร์ดซีเนียร์กับแฟรงค์แลมพาร์ดจูเนียร์อยู่ด้วยครับ โดยที่แฟรงค์คนพ่อนะครับเล่นตำแหน่งแบ็กซ้าย เป็นตำนานของเวสต์แฮม เริ่มต้นกับขุนค้อน และเล่นไปมากกว่า ห้าร้อย นัด ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าแปดห้า ก่อนจะไปปิดท้ายอาชีพที่เซาท์เอนด์ยูไนเต็ด เคยเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพอยู่ สอง สมัยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขณะที่ลูกชายชื่อเดียวกันนะครับว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นกองกลางระดับ world class เล่นกับเวสต์แฮมเหมือนกับพ่อ แต่ก็ย้ายมาเชลซีในช่วงปี สองพันหนึ่ง ในยุคแรกเริ่มสู่ความยิ่งใหญ่ของสิงห์บลูเป็นกองกลางจอมถล่มประตู มีทีเด็ดที่ลูกยิงไกล มีความเป็นมืออาชีพ และมีความเป็นผู้นำสูง เขาเป็นตำนานของเชลซี เป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรที่ สองร้อยสิบเอ็ด ประตู แถมยังพาทีมคว้าแชมป์มากมาย พรีเมียร์ลีก สาม สมัย เอฟ เอ คัพ สาม สมัย ลีกคัพ สอง สมัย รวมถึงแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกอีกอย่างละหนึ่งสมัย หลังเลิกเล่นเขาผันตัวมาเป็นโค้ช เขาเริ่มรับการคุมทีมดาร์บี้และทำผลงานได้ดีพอสมควร จนได้โอกาสไปคุมเชลซีอยู่ช่วงหนึ่ง แรกๆก็เหมือนจะดูดีครับ แต่ฟอร์มของทีมก็เริ่ม drop ลง แม้จะมีสถิติชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ไม่ดีพอที่จะลุ้นแชมป์จนโดนปลดไป จากนั้นก็ไปคุมเอเวอร์ตัน ซึ่งนับว่าฟอร์มแย่มาก คุม สี่สิบสี่ นัด ชนะแค่ สิบสอง นัดเท่านั้น ล่าสุดเป็นกุนซือรักษาการให้เชลซีช่วงปลายซีซั่นก่อน ฟอร์มก็ไม่สู้ดีเหมือนกันครับ มีคู่พ่อลูกที่คว้าแชมป์กับทีมเดียวกันอยู่ด้วยครับ เพียงแต่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่เกิดที่เอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับ นั่นคือแดนนี่บินและดารี่บิน พวกเขาเคยเป็นแชมป์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเป็นตำนานของทีมเหมือนกัน รวมถึงเป็นตัวหลักของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เหมือนกันด้วย นี่คือเชื้อไม่ทิ้งแถวของจริง แดนนี่บินครับเล่นตำแหน่งกองหลังอยู่กับอาแจ็กซ์ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลงสนามให้ทีมไปเกือบ ห้าร้อย นัด เป็นแชมป์ลีกกับอาแจ็กซ์ห้า สมัย และที่สำคัญครับเขาคือกัปตันทีมที่เป็นศูนย์รวมจิตใจในชุดยังบัตรที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วย ขณะที่ดารี่บินอยู่กับอาแจ็กซ์มาตั้งแต่เป็นเยาวชน เล่นกับทีมมาจนถึงปี สองพันสิบสี่ เขาก็ย้ายมาแมนยูไนเต็ดหลังจากฟอร์มดีในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ แต่ก็เหมือนจะไม่ work ก็กลับไปอาแจ็กซ์อีกครั้งในปี สองพันสิบแปด เขาเล่นเป็นกองหลังเหมือนพ่อ แต่ก็เล่นแบ็กซ้าย เล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วย รวมแล้วนะครับเขาเล่นให้กับอาแจ็กซ์ไปมากกว่า สามร้อย นัด เป็นแชมป์ลีกได้ถึง เจ็ด สมัย เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพกับยูโรปาลีกกับแมนยูไนเต็ดด้วย ได้แชมป์บุนเดสลีกากับไบเยิร์นมิวนิกด้วย ขณะที่ทีมชาติเขาติดธงไปมากกว่า หนึ่งร้อย นัด ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี ยังไม่เลิกเล่น ตอนนี้อยู่กับจิโรนาในสเปนครับ อีกคู่พ่อลูกที่เล่นในระดับสูงเหมือนกันครับ คราวนี้ไปที่อิตาลีกันบ้าง นั่นคือเอริโกและเฟเดริโกเคียซาฝั่งลูกชายเฟเดริโกดังขึ้นมาจากการเป็นเด็กฝึกและเล่นให้กับฟิโอเรนติน่าทีมเดียวกันกับพ่อเลยครับ เล่นในตำแหน่งกองหน้าเหมือนกันทั้งคู่ ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่มาในปี สองพันสิบหก เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองในวงการฟุตบอลอิตาลีในตอนนั้น จากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่กับยูเวนตุส ตอนแรกเนี่ยมาแบบยืมตัวก่อน จากนั้นก็ถูกซื้อขาด ปัญหาของเขาไม่ใช่ฝีเท้าครับ แต่เป็นเรื่องอาการบาดเจ็บที่เจอบ่อยเหลือเกิน เพิ่งจะมีซีซั่นนี้แหละครับที่ได้เล่นเต็มๆบ้าง ลงสนามในเกมลีกไปมากกว่า สามสิบ นัด ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วครับ ติดทีมชาติไปมากกว่า สี่สิบ นัด เป็นแชมป์ยูโรมาแล้ว กับสโมสรก็เป็นแชมป์โคปาอิตาเลียมาแล้ว สอง สมัย ยังไม่เคยได้แชมป์ลีก ก็ยังนับว่ามีโอกาสคว้า trophy มากกว่านี้อยู่ ส่วนเอริโกเคียซ่าครับ เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงสำหรับลีกกัลโช่ครับในช่วงยุค เก้า สิบ เขาเล่นในอิตาลีมาตลอด ทีมที่เขาเล่นแล้วโด่งดังจนเป็นภาพติดตาแฟนบอลคือปาม่า ฟิเรนติน่า และเซียนา เคยเป็นแชมป์โคปาอิตาเลีย และยูฟ่าคัพกับปาม่า และได้แชมป์โคปาอิตาเลียในช่วงปี สองพัน กับฟิเรนติน่าด้วย ซึ่งในปีนั้นนะครับถือว่าเดือดเพราะเขายิงไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูในทุกรายการ แต่กับระดับทีมชาติเขาติดไปแค่ สิบเจ็ด เกมเท่านั้น อีกคู่พ่อลูกครับที่เล่นในซีรีส์อาเหมือนกัน นั่นก็คือจอร์จและทิโมธีเวอาร์นี่เป็นซีซั่นแรกครับที่ทิโมธีได้ตามรอยพ่อมาเล่นอิตาลี เขาย้ายจากลิวมาอยู่กับยูเวนตุสด้วยราคาแค่ประมาณ สิบ ล้านยูโร แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวความหวังอะไรของไอ้ม้าลายครับ ซีซั่นนี้เป็นตัวจริงในลีกแค่ สิบ กว่านัดเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสำรอง แต่กับโทฟี่เขาคว้าแชมป์ลีกที่ฝรั่งเศสมาแล้วกับเปเชและลิวครับ รวมถึงในทีมชาติเขาเล่นคนละชาติกับพ่อครับ โดยทิโมธีไปเล่นให้กับอเมริกาที่เป็นบ้านเกิดเขา ส่วนพ่อเขาครับจอร์จเวอาร์เป็นหนึ่งในตำนานของโลก เคยได้บอลลงดอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มีชื่อเสียงจากการเล่นให้กับโมนาโก แล้วมาเป็นแชมป์ลีกกับเปแอสเชจนย้ายมาเอซีมิลานในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เล่นกับปีศาจแดงดำ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นัดยิงได้ ห้าสิบแปด ประตู เป็นแชมป์เกาโชได้ สอง สมัย เคยเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพกับเชลซีด้วย กับทีมชาติเนี่ยเขาเล่นให้กับทีมชาติไลบีเรีย เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศ จนได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีในปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบแปด ด้วยครับ มีพ่อลูกครับที่เป็นนักเตะของชาติใหญ่อย่างฝรั่งเศสอยู่เหมือนกันครับนั่นคือลิลิยองตูรามกับมาคุสและเคเฟนตูราม ชื่อของลิลิยองเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว เขาคือตำนานทีมชาติฝรั่งเศส และเป็นตำนานกองหลังของโลก เล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์ ยืนปักหลักได้อย่างแข็งแกร่ง เล่นในกับทีมใหญ่ๆมากมายทั้งโมนาโก ปาม่า ยูเวนตุส และบาร์เซโลนา เป็นแชมป์เซเรียอาอยู่ สอง สมัยกับยูเว่ เป็นแชมป์โคปาอิตาเลีย และยูฟ่าคัพกับปาม่า และติดทีมชาติถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด เป็นหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเป็นแชมป์ยูโรปี สองพัน ด้วยครับ มาคุสครับเป็นลูกชายคนโต เกิดในปาม่า สมัยที่พ่อยังเล่นในอิตาลี รูปร่างสูงใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร แต่ต่างจากพ่อเขาเล่นตำแหน่งกองหน้า เขามาเริ่มน่าจับตามองครับ สมัยเล่นในบุนเดสลีกากับกัดบัก ได้เล่น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นัดในทุกรายการกับสิงห์หนุ่ม ก่อนจะย้ายมาอินเตอร์มิลานในซีซั่นนี้ และได้ยืนเป็นหน้าเป้ากับงูใหญ่ พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้หมาดๆทำให้เหมือนกับพ่อแล้ว ขณะเดียวกันครับ เขาก็ติดทีมชาติฝรั่งเศส และแน่นอนครับ เขาติดธงไปลุยยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วย ขณะที่เคเฟนตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ เล่นตำแหน่งกองกลาง ถือเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่มีผลงานน่าสนใจ แต่อาจจะยังจับต้องไม่ได้ครับในเรื่องของถ้วยรางวัล ตอนนี้อยู่กับนีส ล่าสุดพาทีมไปเล่นยูโรปาลีก เคยติดทีมชาติไปแล้วหนึ่งนัด และยังรอคอยโอกาสอยู่ มีพ่อลูกครับที่เล่นทีมชาติคนละประเทศอยู่เหมือนกันครับ นั่นคือมาซินโย เตียโก ลาฟินยา อันคันทาร่า มาซินโยคือนักเตะทีมชาติบราซิลครับ เขาเล่นในยุโรปที่อิตาลีและสเปน แต่อาจจะไม่ใช่แข้ง world class เท่าไหร่ แต่ดีกรีสูงสุดของเขาคือการเป็นหนึ่งในขุนพลแซมบ้า ชุดคว้าแชมป์โลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เขาผลักดันลูกชายครับให้เล่นฟุตบอลในแนวทางที่เขาคิดว่าดีที่สุด เตียโกและลาฟินยาได้เข้าไปอยู่ในลามาเซียแหล่งบ่มเพาะนักเตะระดับโลก ซึ่งเตียโก้เนี่ยขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง และได้รับการผลักดันจากเป๊ป กูเดียล่า เขาดูจะกลายเป็นทายาทของชาบี้หรือเอเนต้าในเวลานั้น เป็นแชมป์ลาลิก้า โกปาเดเล และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ตั้งแต่ตอนนั้น จากนั้นเมื่อเป๊ปมาคุมบาเยิร์นก็ดึงเขาไปร่วมทีมด้วย ที่นั่นเขาได้คว้าแชมป์บุนเดสลีก้ามากมาย รวมถึงแชมเปี้ยนลีกอีกสมัยด้วย ล่าสุดท้ายอาชีพค้าแข้งเขาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ได้เล่นน้อยเพราะบาดเจ็บกับทีมชาติเนี่ยเขาเล่นให้กับทีมชาติสเปนเพราะอยู่มาตั้งแต่เด็กๆส่วนน้องชายลาฟินยาครับตามพี่ชายขึ้นมาจากลามาเซียเหมือนกันแต่ผลงานเนี่ยสู้ไม่ได้เขาถูกปล่อยยืมไปทีมใหญ่หลายทีมแต่ก็ยึดตัวจริงไม่ค่อยได้จนย้ายไปเปแอสเชในปี สองพันยี่สิบ แต่ก็ยืนระยะไม่ได้เหมือนกันล่าสุดตอนนี้ไปอยู่กับอันอาราบีในกาตาร์กับทีมชาติเนี่ยเขาเล่นระดับเยาวชนกับสเปนแต่ก็ขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้จนมาเล่นกับบราซิลเหมือนพ่อแต่ก็เล่นได้แค่สองเกมเท่านั้นหนึ่งในคู่พ่อลูกครับที่ลูกเนี่ยอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าพ่อนั่นคือโยฮันและยอร์ดี้ครับคุณพ่อเนี่ยคือตำนานของโลกเขาโด่งดังมากับอาแจกไปอยู่กับบาร์เซโลนาและคว้าแชมป์มากมายหลายรายการนอกจากจะเป็นตำนานนักเตะแล้วเนี่ยยังเป็นตำนานโค้ชด้วยที่คุมบาร์ซ่าเป็นแชมป์ได้อีกเป็นที่สุดจากการได้บัลลงดอร์ถึงสามสมัยเป็นต้นตำรับของ Total Football สไตล์ดัตช์เป็นบุคลากรสำคัญของโลกลูกหนังก็ว่าได้ขณะที่ลูกชายยอร์ดี้ครับเขาเล่นตำแหน่งคล้ายๆกับพ่อคือมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเด็กฝึกของบาร์เซโลนาขึ้นมาและถูกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันดึงมาอยู่แมนยูในช่วงรุ่งเรืองด้วยครับแต่เขาได้ลงเล่นน้อยมากๆซีซั่นแรกเนี่ยลงเล่นไปยี่สิบสองนัดรวมทุกรายการจากนั้นก็แทบจะไร้บทบาทตอนเขาอยู่กับปีศาจแดงเนี่ยทีมได้แชมป์เยอะมากแต่กลายเป็นว่าเขาได้ลงเล่นน้อยเกินไปจนไม่ถูกนับมีแชมป์พรีเมียร์ลีกติดมือในซีซั่นแรกที่เล่นแค่นั้นโดยเฉพาะในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่แมนยูคว้าที่เป็นแชมป์ยอร์ดี้ได้ลงน้อยจนขอย้ายไปอยู่กับเซลตาบิโก้แบบยืมตัวในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ทำให้เขาไม่ได้เหรียญแชมป์ใดๆในปีนั้นเลยเขาเลิกเล่นไปเมื่อปี สองพันสิบ ทีมสุดท้ายที่ได้เล่นคือวาเลนด้าทีมในมอลตาครับอีกตระกูลนักฟุตบอลครับที่ถูกพูดถึงไม่น้อยเลยนั่นคือตระกูลมาดินีและตั้งแต่เซซาเล่มาดินีรุ่นปู่เปาโลมาดินีรุ่นพ่อมาถึงรุ่นลูกครับคริสเตียนและดานิเอลมาดินีย้อนไปในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เชซาเล่ย้ายจากคริสเตียนามามิลานตั้งแต่ตอนเป็นดาวรุ่งเขากลายเป็นตำนานของที่นี่ลงเล่นไป สี่ร้อยสิบสอง นัดในทุกรายการเป็นแชมป์เซเรียอาถึงสี่สมัยแต่กับทีมชาติกลับติดทีมได้แค่สิบสี่นัดขณะที่เปาโลเขามีความเป็นมิลานอยู่เต็มขั้นเล่นตั้งแต่เป็นเยาวชนจนแขวนสตั๊ดที่นี่และยืนระยะเป็นตัวหลักได้อย่างยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ฤดูกาลด้วยแถมยังเป็นตำนานที่เล่นกับทีมชาติอิตาลีมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก นัดด้วยเคยได้อันดับสามของบัลลงดอร์สองครั้งเขาเป็นแชมป์ลีกกับมิลานถึงเจ็ดสมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกห้าสมัยเป็นต้นแบบของความเป็นผู้นำระเบียบวินัยและกองหลังที่ดีกับรุ่นลูกครับไม่สามารถตามรอยคุณปู่กับพ่อได้คริสเตียนเนี่ยเล่นกองหลังเหมือนพ่อตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วไม่สามารถขึ้นชุดใหญ่กับมิลานได้ด้วยซ้ำเล่นแต่กับทีมเล็กที่แทบไม่รู้จักชื่อปีก่อนมีข่าวว่าเขาประกาศเลิกเล่นแล้วไปทำงานเป็นเอเย่นแทนไปแล้วขณะที่น้องชายดาเนียลเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปียังเป็นนักเตะสังกัดมิลานแต่ถูกปล่อยยืมไปหลายที่สเปเซียเอมโปลีและล่าสุดมอนซาแต่ก็ยังได้โอกาสน้อยมากจนคิดว่าอาจจะกลับมายึดตำแหน่งที่มิลานแบบรุ่นพ่อกับปู่ไม่ได้ครับซินดินซีดานก็มีรุ่นลูกอยู่หลายคนครับแต่ก็ดูเหมือนจะยากที่ลูกเนี่ยจะตามรอยพ่อได้เขามีลูกสี่คนด้วยกันเอนโซลูก้าไตโอและเอลยาสทุกคนเนี่ยเป็นเด็กฝึกกับเรอัลมาดริดหมดเลยครับบางคนขึ้นชุดใหญ่มาแต่ไม่สามารถหาพื้นที่ในทีมได้เอนโซเล่นกับทีมสำรองจนเคยมีชื่อในทีมชุดใหญ่ได้ลงเล่นไปหนึ่งเกมถ้วนและก็ย้ายไปหลายทีมแต่ก็มีจำนวนการลงสนามน้อยมากจนตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วล่าสุดไม่มีสังกัดลูก้าซีดานดูดีกว่านิดหน่อยเขาเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูได้โอกาสเล่นกับมาดริดอยู่สองนัดตอนนี้เฝ้าเสาให้กับเออิบาในลีกรองส่วนเตโออายุ ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ยังอยู่กับมาดริดครับเล่นตำแหน่งกองกลางเป็นตัวหลักให้เรอัลมาดริดทีม บี ส่วนคนสุดท้ายครับเอยาร์ดออกจากทีมเยาวชนของมาดริดไปอยู่กับเยาวชนของเรอัลเบติสตอนนี้อายุ สิบแปด ปี มีร่างกายสูงใหญ่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรเล่นกองหลังเขาเล่นกับเบติสทีมสำรองยังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่กับเบติสเหมือนกันครับขณะที่พ่อซินดินซีดานเนี่ยเป็นตำนานของโลกจอมทัพสุดคลาสสิกเป็นแชมป์ทั้งในฝรั่งเศสอิตาลีและสเปนคว้าแชมป์โลกได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และคว้าแชมป์ยูโรปี สองพัน รวมถึงได้บัลลงดอร์ในปี เก้าแปด ด้วยเขาเป็นหนึ่งในตำนานมาดริดยุคกาลาติกอสเรียกได้ว่าแทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณกันเลยครับอีกคู่ที่น่าสนใจครับแต่คนพูดถึงน้อยนั่นคือเดียโก้และโจวานนี่ซิเมโอเน่คนพ่อเนี่ยคือหนึ่งในกองกลางพันดุคนหนึ่งในยุคเขาเป็นตัวหลักของทีมชาติอาร์เจนตินาเขาโด่งดังกับหลายทีมในยุโรปทั้งเซบียาอินเตอร์มิลานแอตเลติโกมาดริดรวมถึงลาซิโอเขาเป็นแชมป์ลาลิก้ากับตาหมีในปี เก้าห้า เคยเป็นแชมป์ยูฟ่าคัพกับอินเตอร์และเป็นแชมป์กอโชกับลาซิโอเป็นแชมป์โกปาอเมริกากับทีมชาติสองสมัยด้วยหลังเลิกเล่นก็มาเอาดีทางด้านโค้ชไปหนึ่งในโค้ชที่เก่งมากของยุคนี้พาทีมตาหมีฝ่าบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดขึ้นมาเป็นแชมป์ลาลิก้าได้ถึงสองครั้งเป็นแชมป์ยูโรปาลีกสองสมัยและเคยเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยครับส่วนลูกชายครับเล่นตำแหน่งกองหน้าเริ่มต้นกับริเวอร์เพลทแล้วย้ายมาเล่นในอิตาลีกับเจนัวจนไม่ถูกจับตามองที่ฟิออเรนติน่าแต่ก็ไม่สามารถโชว์ผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ต้องไปเล่นกับกายาลีและเวโรนาแต่โอกาสก็มาถึงเมื่อเขาย้ายไปอยู่กับนาโปลีด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นที่แล้วเขาเล่น สามสิบสาม นัดยิงได้ เก้า ประตูในทุกรายการในซีซั่นที่แล้วครับและได้มีชื่อในการเป็นแชมป์ลีกกับอัสซูล่าด้วยซีซั่นนี้ย้ายมาแบบถาวรแต่ก็ไม่ได้มีฟอร์มที่ดีเท่าไหร่ครับอีกหนึ่งคู่ครับที่มีชื่อเสียงก็คือแพทริกไคเวิร์ดกับจัสตินไคเวิร์ดทั้งสองคนเนี่ยเป็นกองหน้าเหมือนกันแต่ลูกชายเนี่ยไม่ใกล้เคียงพ่อเท่าไหร่แพทริกก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพกับอาแจกและเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของวงการจากการเป็นแชมป์ยุโรปกับอาแจกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วยอายุที่ยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนั่นทำให้เขาได้ย้ายไปมิลานในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่อยู่แค่ฤดูกาลเดียวก็ถูกบาร์เซโลนาเนี่ยดึงตัวไปร่วมงานกับโค้ชเก่าอย่างหลุยส์ฟันเก่าเขายืนระยะและเป็นนักเตะคนสำคัญของบาร์เซโลนาอยู่หลายฤดูกาลในช่วงปลาย เก้าสิบ จนถึงต้น สองพัน แต่เขากลับเป็นแชมป์ได้แค่รายการเดียวกับเจ้าบุญทุ่มนั่นคือแชมป์ลีกในปี เก้าสิบเก้า เขาลงสนามทุกรายการกับบาร์ซ่า สองร้อยห้าสิบเจ็ด นัดยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ประตูเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นไอคอนของยุคขณะที่ลูกชายเติบโตมาที่สโมสรเดียวกับพ่อครับได้ขึ้นชุดใหญ่ของอาแจกและดูมีแววซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เขาลงสนาม สามสิบหก นัดยิงได้ สิบเอ็ด ประตูให้กับอาแจกด้วยอายุแค่ สิบเก้า ปีคนจึงมองว่าเขาอาจจะเดินตามรอยพ่อได้ฟรานเชสโก ตติโทรไปหาเขาและชวนมาอยู่กับโรม่าแต่มาแล้วก็ดับอนาถครับเขาถูกปล่อยให้กับไลซิกนีดและบาเลนเซียยืมตัวแต่ก็ไม่มีใครซื้อขาดจนเป็นล่าสุดครับมาอยู่กับบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกเป็นตัวหลักและดูเหมือนจะไม่ได้มีผลงานแย่นักลงไปในลีก สามสิบ นัดยิงได้ เจ็ด ประตูซึ่งเขาอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วดูเหมือนว่าไม่น่าจะไปถึงระดับพ่อได้แน่นอนว่ายังมีคู่พ่อลูกนักฟุตบอลอีกหลายคนครับที่เราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงซึ่งจะให้พูดถึงทุกคนเนี่ยคงไม่ได้แต่เราจะพาไปรู้จักนักฟุตบอลอีกกลุ่มหนึ่งพวกเขาเป็นลูกของนักเตะที่เรารู้จักกันดีลูกพวกเขาเนี่ยยังอยู่ในวัยดาวรุ่งหรือไม่ก็ยังเด็กมากพวกเขาอาจจะยังมีข้อมูลบันทึกไว้ไม่มากครับแต่อาจจะมีแววขึ้นมาในอนาคตก็ได้ครับไปดูคนแรกครับคริสเตียโน่ โรนัลโดจูเนียร์เห็นชื่อก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าลูกใครเจ้าหนูเนี่ยตามพ่อของเขาไปทุกที่ที่ย้ายไป เคยอยู่ในอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ตามพ่อไปอานาเซอร์แล้ว เขาเป็นลูกคนโตของโรนัลโด หน้าตาหล่อได้พ่อ อายุตอนนี้เนี่ยราวๆสิบสาม ปี เขาดูพยายามเดินตามรอยพ่อที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของโลก สิ่งที่เขาทำคือเอาอย่างพ่อ จริงจังกับระเบียบวินัย ฝึกฝนร่างกายจนมีกล้ามเนื้อที่เกินอายุ เขาเป็นกัปตันของอันนาเซอร์ชุด ยู สิบสาม และพาทีมเป็นแชมป์ลีกรุ่นอายุ ยู สิบสาม ได้ด้วย การมีพ่อเป็นโรนัลโดเนี่ย ถ้าคุณอยากจะเป็นนักฟุตบอล คุณจะมีครูที่ดีที่สุดอยู่กับตัวแน่นอนเพราะโรนัลโดเองก็ฝึกฝนตัวเองอย่างหนักจนมาถึงจุดนี้ได้ เขารู้ว่าต้องทำยังไง ดังนั้นถ้าโรนัลโดจูเนียร์คิดจะเอาดีทางนี้จริงๆ ไม่เปลี่ยนใจในอนาคตก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นนักฟุตบอลที่ดีได้ครับ แต่จะไปถึงระดับไหนก็ยังต้องรอดูกันก่อนครับ พอพูดถึงลูกของโรนัลโดนะครับ ก็นึกถึงอดีตคู่หู นั่นคือลูกของเวลูนี่อย่างไคลูนี่ เขาเป็นลูกคนโตของเวลูนี่เหมือนกันครับ เขาเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของแมนซิตี้มาก่อน แต่ตอนนี้เขาอยู่ในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เคยร่วมทีมกับลูกชายของโรนัลโดอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้อายุ สิบสี่ ปี เล่นตำแหน่งกองหน้า และได้เซ็นสัญญากับสปอนเซอร์พูม่าตั้งแต่ตอนอายุ สิบสอง ปี ตอนนี้ไคตามพ่อกลับมาจากอเมริกา มีข่าวว่าเขาจะกลับไปเข้าอะคาเดมี่ของซิตี้เหมือนเดิม แต่เขากลับเลือกไปทดสอบฝีเท้ากับฝั่งแมนยูไนเต็ด ซึ่งเวนก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจของลูก เขาไม่เกี่ยว นั่นหมายความว่าไคอาจจะอยากเดินตามรอยพ่อขึ้นมาเป็นนักเตะของปีศาจแดงในอนาคต ซึ่งหากดูจากคลิปวิดีโอที่มีออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องบอกว่าไคพอจะมีพรสวรรค์อยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่ด้วยอายุที่ยังน้อยก็ต้องรอดูว่าเขาจะจริงจังกับการเป็นนักฟุตบอลมากแค่ไหน พอพูดถึงแมนยูไนเต็ดครับก็มีอีกหนึ่งทายาทของนักฟุตบอลเหมือนกันครับ นั่นคือชาลีซาเวตลูกชายของล็อบบี้ซาเวตที่ก็เป็นอดีตเด็กฝึกของปีศาจแดงชุดเดียวกันกับเดวิดเบคแฮมมาก่อน น่าเสียดายที่เขาขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ ไปเติบโตกับเลสเตอร์ เบอร์มิงแฮม และแบล็กเบิร์น โดยที่ทั้งสองคนครับก็เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ชาลีดูจะมีอนาคตกับแมนยูไนเต็ดได้เล่นชุดใหญ่ในเกมยุโรปหนึ่งเกม แต่สุดท้ายครับกลายเป็นว่าเขาถูกปล่อยตัวออกจากทีมเมื่อต้นฤดูกาลแบบขายขาด อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รับโอกาส ตอนนี้เขาอยู่กับเรดดิ้งในลีกวัน และเป็นตัวหลักของทีมในฤดูกาลนี้ แต่ผลงานกับทีมก็ไม่ดีนักจบอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางอีกหนึ่งนักเตะของแมนยูไนเต็ดครับที่มีลูกชายเล่นระดับเยาวชน นั่นคือไลอันกิก ลูกชายคือแซกกิก ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปี เขาเคยเข้าอะคาเดมี่ของแมนยูในช่วงสั้นๆ ตอนนี้ไปอยู่กับทีมเยาวชนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วครับ เขาเล่นตำแหน่งฟูลแบ็ก โดยที่เขาเนี่ยเล่นระดับทีมชาติเยาวชนกับเวล ส่วนระดับสโมสรเนี่ยยังนับว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับ อดีตเพื่อนรุ่นเดียวกันที่แมนยูไนเต็ดอย่างเดวิดเบคแฮมก็มีข่าวว่าลูกชายเนี่ยเล่นฟุตบอลเหมือนกัน ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นบุ๊กลิน แต่เขาไม่ได้เอาจริงเอาจัง ขณะที่คนรองอย่างโรมิโอเคยมีข่าวว่าเข้ามาเป็นเด็กฝึกของเบรนท์ฟอร์ดอยู่ แต่ก็เล่นกับแค่ทีมสำรองเท่านั้น เขาเล่นตำแหน่งกองกลาง ก่อนหน้านี้ก็กลับไปเล่นกับอินเตอร์ไมอามี่ทีมของพ่อ แต่ก็ไม่ดีพอจะมีชื่อ ตอนนี้กลับมาเล่นอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดบีอีกครั้งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี อีกหนึ่งนักเตะปีศาจแดงครับที่มีลูกเล่นบอลคือฟิลเนวิล ลูกชายของเขาคือฮาวิเนวิล เขาเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คและมิดฟิลด์เหมือนกันกับพ่อครับ แถมเริ่มต้นในอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดเหมือนเหมือนกันด้วย เคยไปอยู่ในอะคาเดมี่ของซิตี้และบาเลนเซียอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะกลับมาที่ยูไนเต็ดอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ของปีศาจแดง เขาตามพ่อไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่ตอนที่ฟิลเนวิลเป็นกุนซือคุมทีม เขาก็ได้โอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่อยู่บ้าง ตอนนี้เขาย้ายไปเล่นกับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ในอเมริกาครับ แต่ก็ยังอยู่แค่ทีมสองเท่านั้น ขณะที่ในระดับชาติเขาเลือกเล่นระดับเยาวชนให้กับไอร์แลนด์เหนือ ไม่ใช่อังกฤษเหมือนกับพ่อครับ ไปดูฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างครับ เจมี่คาราเกอร์ตำนานของหงแดง ก็มีลูกชายที่เล่นฟุตบอลเหมือนกัน ชื่อว่าเจมส์คาราเกอร์ เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเหมือนกับพ่อครับ เขามีส่วนสูงมากกว่า หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเรียกว่าสูงใหญ่กำยำเลยทีเดียว เขาเคยเริ่มต้นในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลมาก่อนครับ แต่ก็ย้ายไปอะคาเดมี่ของวีแกนในปี สองพันสิบเจ็ด ยังไม่ได้รับโอกาสกับต้นสังกัดเท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ยถูกปล่อยยืมไปที่อินเวอร์เนอร์ในลีกรองของสกอตแลนด์ โดยเป็นการย้ายไปเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ลงสนามไป ยี่สิบ นัดในทุกรายการอีกหนึ่งนักเตะลิเวอร์พูลครับที่มีลูกชายกำลังเล่นฟุตบอลคือเอมิลเฮสกีอดีตกองหน้าร่างใหญ่ของหงแดง ลูกชายของเขาชื่อว่าจาเดนเฮสกีปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี อยู่อะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นตำแหน่งกองหน้าและรูปร่างใหญ่เหมือนพ่อเลย เล่นกับทีมชุดอายุ สิบแปด ปีของซิตี้แต่สถิติการทำประตูเนี่ยก็ยังไม่มากมายจนน่าจับตา สถิติในซีซั่นนี้ครับเขายิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบหก นัดในทุกรายการ ยังมีลูกของโรบินฟานเพอร์ซี่ด้วยครับชื่อว่าชาควิลฟานเพอร์ซี่อายุเพิ่งจะ สิบเจ็ด ปี เล่นกองหน้าฝั่งซ้ายและเป็นตัวเป้าเหมือนพ่อมีทักษะที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เคยมีคลิปนะครับที่เขาเลี้ยงบอลกับพ่อออกมาให้เห็นอยู่ เขาเกิดที่ลอนดอนและเคยอยู่ในศูนย์ฝึกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะย้ายไปเฟเยนูร์ดตามพ่อไป เขาถนัดซ้ายแบบเดียวกันกับโรบิน มีความคล้ายคลึงกันในวิธีการเล่น จบสกอร์ได้เฉียบคม ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดเยาวชนไปแล้วเซ็นสัญญาอาชีพกับเฟเยนูร์ดไปแล้วด้วย ซึ่งดูแล้วนะครับเขามีแววจะตามรอยพ่อได้อยู่เหมือนกันครับ เรื่องหนึ่งครับที่ชวนสังเกตนักเตะหลายคนที่เคยเล่นในอังกฤษเนี่ยส่งลูกเข้าอะคาเดมี่ของแมนซิตี้กันเพียบเลย ไม่เว้นอดีตนักเตะแมนยูอย่างเวลูนี่หรือเนวิลแม้แต่ฟานเพอร์ซี่ก็เช่นกัน มันแสดงให้เห็นว่าการลงทุนสร้างศูนย์ฝึกเยาวชนของซิตี้กรุ๊ปเนี่ยมันคือการวางรากฐานที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง บางครั้งการมีพ่อเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงก็กลายเป็นความกดดันของลูกชายไปโดยไม่รู้ตัวครับ มีลูกชายของนักเตะชื่อดังมากมายที่ไปไม่ถึงระดับพ่อ แต่ก็มีนักเตะมากมายเช่นกัน ที่พ่อเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักเตะดังมาก แต่เขากลายเป็นแข้งระดับโลก มันอยู่ในสายเลือดก็จริง แต่ที่เหลือก็ต้องสู้และฝ่าฟันด้วยตัวเองครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ